ที่นี่จะให้คุณเชื่อมต่อใจกลางเมืองได้แบบรวดเดียวเลยครับ โดยจะใกล้ทั้งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีโชคชัย 4 ใกล้ทางด่วนรามอินทราเชื่อมต่อลาดพร้าวได้ วังหิน รัชดาภิเษกก็ได้ ทำเลดีขนาดนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาไม่ถึง 6 ล้าน ที่สำคัญคือใกล้ห้างชื่อดังอย่างเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ด้วยครับ แล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าวอีกต่างหาก และก็ยังมีแหล่ง community อีกเพียบเลย นี่คือคำตอบของคนอยากมีทั้งบ้านแล้วก็ออฟฟิศ โครงการบ้านกลางเมืองลาดพร้าว-โชคชัย4 หลังนี้คุณสามารถเลือกได้เลยว่าจะเซตเป็นบ้านหรือออฟฟิศ ฟังก์ชันของหลังนี้อยู่ที่ 21.9 ตารางวาครับ ได้ 2 ที่จอดรถเลยนะครับ มี 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ภายในคือแบ่งสัดส่วนไปชัดเจนมากครับ เข้ามาชั้น 1 จะมีเป็นโซนรับแขกหรือจัดเป็น living ก็ได้ครับ โซนทำครัวก็มีเคาน์เตอร์มาให้แล้ว แล้วก็หลังบ้านยังมีพื้นที่ซักล้างอีกต่างหาก และที่สำคัญคือหลังนี้เนี่ยเรารีโนเวทระบบไฟฟ้าเดินให้ใหม่ทั้งหลังด้วยครับ ส่วนระบบประปาก็มีการปรับปรุงลงถังบำบัดใหม่เลย อยู่อาศัยหลังนี้ใช้งานได้อย่างปลอดภัยครับ แล้วก็เรามีใบรับประกันให้ด้วย ชั้น 2 จะมี living แบบกว้างๆเลยครับ ช่องรับแสงในขนาดใหญ่มาก ดูโปร่งแล้วก็เป็นโซนที่เหมาะจะไว้เป็น relax ครับ ที่ชั้นนี้ก็ยังมีห้องนอนขนาดใหญ่ด้วย มีห้องน้ำในตัวให้แล้ว ส่วนที่ชั้น 3 จะมี 2 ห้องนอนครับ โดยห้องโซนหน้าบ้านเนี่ยใหญ่มาก หากคุณอยากเป็นเจ้าของบ้านดีๆแบบนี้ ต้องที่ Bangkok Asset ครับ เราเปิดดำเนินการมากว่า 15 ปี เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์รีโนเวทบ้านขายไปจนถึงวันนี้เนี่ยเกินพันหลังไปแล้วนะครับ หากสนใจบ้านหลังนี้ย้ำว่าไม่ถึง 6 ล้าน ตอบโจทย์ทั้งอยู่อาศัยและก็ทำโฮมออฟฟิศคอมเมนต์มาเลยครับ